ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า เวลาเวียนนะครับ รีสอร์ทจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมตามผมไปชมเลยนะครับ
เวลาเวียน เป็นรีสอร์ทนะครับที่อยู่ในอำเภอ วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงบริเวณที่ท่านผู้ชมนั้นเห็นอยู่นั้นนะครับ เป็น ที่ให้ถ่ายภาพนะครับ เป็นจุดอีกจุดหนึ่ง ของ เวลาเวียนรีสอร์ทนะครับมีที่นั่งใต้ต้นไม้นะครับ เวลาเวียนรีสอร์ทนั้น เป็นรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ที่พักที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นที่พักเริ่มต้นนะครับ เป็นที่พักแบบ standard ของเวลาเวียนรีสอร์ทนะครับ ท่านผู้ชม ที่จองห้องพักนะครับ อย่างผมเนี่ยผมจองห้องพักมาจาก อโกด้านะครับ ได้ในราคา 1,178 บาทนะครับ ราคานี้ ผมว่า สำหรับ ท่าน ผู้ชมนะครับที่มากัน2ท่านหรือว่าพร้อมบุตรนะครับ ที่มีอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ สามารถที่จะเข้ามาพัก ห้อง standard นี้ได้เลยนะครับ ลักษณะห้องเป็นลักษณะเหมือนแคปซูลนะครับ ลักษณะอย่างนี้เลยข้างในเนี่ยมีแอร์ มีทีวีให้นะครับ มีกาน้ำร้อนนะครับ เตียงขนาด 5 ฟุต ไม่มีตู้เย็นให้นะครับ ด้านนอกนั้นนะครับ ก็จะมีที่นั่งให้เราได้นั่งพักผ่อนนะครับ บรรยากาศท่ามกลาง ต้นไม้นะครับ ไปด้วยธรรมชาติ มีภูเขาล้อมรอบนะครับ ด้านหน้านั้นมีต้นสาระนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับสำหรับ ท่านที่ชอบ บรรยากาศแบบธรรมชาติ ดื่มด่ำกับ อากาศบริสุทธิ์ไม้ ที่อยู่ใน ย่านแบบธรรมชาติลักษณะอย่างนี้นะครับ ว่า ถ้ามีเวลานะครับ หาโอกาสมาเที่ยวท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดวันพักผ่อนนะครับ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ราคา ห้องนี้นะครับ เป็นราคาที่เริ่มต้นต่ำสุดของ เวลาเวียนรีสอร์ทนะครับ ผมจอง Agoda นะครับ ได้ราคามาที่ ไม่ถึง 1,200 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องน้ำนะครับ ซึ่งแยกออกจากห้องนอนนะครับ อยู่ด้านข้างด้านขวามือนะครับ ตรงนี้เป็นช่องรับแสงนะครับ ที่เป็นที่นั่ง นี่ครับห้องน้ำเป็นห้องที่กว้างขวางนะครับ แล้วก็ยาวเป็นสัดส่วน ตรงบริเวณนี้เป็นสระน้ำส่วนรวมนะครับ เราพักที่ ห้อง standard ครู่นี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาเล่นน้ำสระน้ำในส่วนรวมนี้ได้เลยครับ ที่เวลาเวียนรีสอร์ทนั้นมีที่พักอยู่หลายๆระดับอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้พาไปชมนะครับ สระว่ายน้ำนะครับ สำหรับเด็กเล่นอยู่ด้านบนนั้นได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนั้น ก็เป็นมุมอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ส่วน ด้านซ้ายมือนะครับที่ผ่านมาตรงนี้เป็น ห้องอาหารนะครับ ที่ให้นั่งรับประทานอาหารมื้อเช้าหรือมื้อเย็นนะครับ ช่วงที่ผม มานั้นนะครับ เขาปิดปรับปรุงนะครับ ก็เลย ไม่ได้มานั่งทานอาหารให้ได้ชมกันนะครับ เขามีอาหารให้นะครับ อาหารเช้า ให้รับประทานเราสั่ง มาทานที่ห้องได้เลยนะครับ บริเวณรอบๆถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้ผมก็ หาโอกาส ว่ายน้ำนะครับ นานๆที ไม่เคยมาเที่ยวที่มีรีสอร์ทที่มีสระว่ายน้ำนะครับ ครั้งนี้ก็ ขอลงเล่นว่ายน้ำหน่อยนะครับ ห่างเหินสระว่ายน้ำมานานเหลือเกินนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ วันนี้ จะเห็นว่า มาถึงตอนกลางคืนนั้นนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาพักอยู่ที่เวลาเวียน รีสอร์ทนั้นมาว่ายน้ำกันหลากหลายครอบครัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมาว่ายน้ำในช่วงเช้าๆนี้นะครับ เขาเปิดตั้งแต่ 8:30 นนะครับ จนถึง 3 ทุ่ม สระว่ายน้ำนะครับ วันนี้ ก็เป็นวันหนึ่งที่อากาศดีนะครับ มีว่ายอยู่คนเดียว อยู่ อย่างมีความสุขเลยนะครับ อยู่กับธรรมชาติล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ภูเขาล้อมรอบดูวิว สวยงามมากเลยครับ ที่เวลาเวียนรีสอร์ทนะครับ ดื่มด่ำสูตรบรรยากาศที่เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนั้น ได้รับชมคลิปนี้นะครับ อยากจะมาเที่ยว ที่เป็นแบบธรรมชาติแบบนี้ที่พักแบบนี้มีสระว่ายน้ำส่วนกลางนะครับ หรือว่า เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวที่ติดอยู่กับ ห้องพักก็มีนะครับ ก็เลือกดูก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีหลายแบบหลายราคานะครับ เป็นส่วนตัวอยู่กับ ธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์นะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์มาพักผ่อนหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ อยู่กับธรรมชาติล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ภูเขา อากาศดีมากๆเลยนะครับหาโอกาสมา เพื่อพักผ่อนผ่อนคลายนะครับ ได้ คลายร้อน มาว่ายน้ำเย็นๆนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ โอ้โห สดชื่นดีมากเลยนะครับ ที่เวลาเวียน รีสอร์ทอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้อง private นะครับ ห้อง private เดินลงไปถ้าเดินลงไปข้างล่างนั้นนะครับ ก็จะเป็นห้อง standard นะครับ เป็นห้องแคปซูล ตรงนี้ก็เป็นส่วนตัวอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่พักของเวลาเวียนรีสอร์ทนะครับ private zone นะครับ ทางเดินลงไปจากที่ผมมาว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำส่วนกลางนะครับ แล้วก็เดินผ่านลงมาจะมี
ชิงช้า
ชิงช้านะครับที่อยู่ ด้านข้าง ตรงทางเดินนั้น เดินไม่ไกลนะครับ จากสระว่ายน้ำมาที่ที่พัก standard นั้นนะครับ มีบริเวณที่เป็นทุ่งหญ้าเขียวขจี มีที่นั่งพักผ่อนนั่งถ่ายภาพชมสูดดมบรรยากาศนะครับ พักผ่อนผ่อนคลาย ครับเวลาเวียนรีสอร์ทก็เป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติจริงๆเลยครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยครับ และเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ
จะไม่ทันเวลา